สวัสดีค่ะดาวนะคะ จากเพจมิตซูป้ายแดงแรงจัดเต็มวันนี้ดาวจะพามาชมรถกระบะไททันหัวเดี่ยว 4 wheel 4x4 นะคะ เรามาชมรอบๆรถกันเลยค่ะว่ารถรุ่นนี้ดาวแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าเป็นกันชนเหล็กของ TWI นะคะ แต่งให้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มีไฟสปอตไลท์หนึ่งคู่หน้านะคะ แล้วก็ห่วงแดงอีกหนึ่งคู่หน้าค่ะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ เรามาชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาดแบบมีหมุด 7 นิ้วค่ะ แล้วก็ยางและแม็กขนาดขอบ 16 นิ้วนะคะ แต่งให้แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เช่นกันนะคะ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะคะ แบบช่วงยาวนะคะ ของเราก็จะมี 2 แบบเป็นช่วงยาวและช่วงสั้นค่ะ มีเบ้ามือจับนะคะ กันสาดค่ะ คอกเหล็กเสมอกับหัวเก๋งนะคะ ฝาครอบถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าชอบแบบไหน สีอะไรแจ้งได้ค่ะ กันชนท้ายนะคะก็จะเป็น Y01 ค่ะ มีห่วงแดงให้หนึ่งคู่หลังนะคะ ไว้สำหรับลากจูงค่ะ แล้วก็ไฟสองป้ายทะเบียนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะก็จะมีตัวครอบฝาท้ายด้านหลัง มีให้เลือกอยู่ 3 สี สีแดงตัวอักษรจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเทาดำค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้สีไหนให้เข้ากับตัวรถ สติกเกอร์นะคะก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เช่นกันค่ะ ว่าชอบแบบไหนลายไหนก็แจ้งมาที่ดาวได้เลยนะคะ แต่งให้แบบนี้เลยหล่อๆจัดเต็มนะคะ รถคันนี้เป็นสีเทาดำค่ะ เรามาชมภายในรถกันเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นภายในรถนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ 759,000 บาทนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์โฟค่ะ ขับ 2 นะคะ ขับ 4 แล้วก็ 4L ค่ะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถกระบะหัวเดี่ยว 4 wheel 4x4 รุ่นนี้ไปใช้นะคะ ก็ติดต่อดาวมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0616346457 ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ดาวไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ